อีกพกหนึ่งนี่บ่ทันซอยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ ขมตายบ่เรื่องครับพี่น้องขมจนหูลันแกะๆนี่แหละครับ สายขม นี่ครับ ขมแซ่บนะครับพี่น้อง เสียงหยังนอบัน เนี่ย พกดีเนี่ย ขันบ่ขม ขมบ่คักกะกัดมะละใส่อีก <laughs> เบิ่งครับพี่น้องพกดีครับพี่น้องสามพกเนี่ยครับพกดีนะครับดีงัวครับพี่น้อง บ่าวเชน สิต้ม ต้มเราไปซอยกินกับแจ่วครับพี่น้อง เอ้ยขม ขมจนหูรันแจ๊ะๆพุ่นแล้วครับ มาครับพี่น้องเมื่อนี้สายขมครับ <laughs> ซอยจุ๊พกดีนะครับพกดีงัวนี่ครับพี่น้อง บ่าวเชนอูมาจักหน่อยล่ะครับอูมา ละมัดซอยนะครับเนี่ยครับซอยแล้วนะครับพี่น้องสองพก อีกพกหนึ่งนี่บ่ทันซอยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ ขมตายบ่เรื่องครับพี่น้องขมจนหูรันแกะๆนี่แหละครับ ใส่กับแจว เบิ่งแจวครับพี่น้อง แจวเพียใส่ดีคือเก่าล่ะครับนี่ครับ ใส่ดีพกนี่แหละครับพี่น้อง เหนียวตุยตุยขมอำลำ มา ไส้อ่อนหมูนะครับต้ม ลวกมาแล้วจักหน่อยครับพี่น้อง ลวกจิ้ม ผักมาเป็นสวนคือเก่าล่ะครับพี่ครับ ผัก เอาอ่างพี่อ่างน้องซะก่อน <laughs> ก่อนสิกินนะครับ <laughs> มะระขี้นกกะมีตำทั่วนะครับเอามาคุยจักหน่อย ตำบ่หลายครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนบัน อืม เกือบตก <laughs> อืม ขมลำๆครับ นี่ครับพกดีครับ ขมจนหูลั่นแจ๊ะๆครับพี่น้อง <laughs> สายขม นี่ครับ ขมแซ่บนะครับพี่น้อง เสียงหยังนอบัน อืม รถ ช่วงนี้รถรถแห่หลายครับพี่น้อง โอ้คือมันดังว่อยๆอยู่ไกลแท้เนาะ ห่วงน้ำแต่กองเข่ามันบ่ถนัดครับพี่น้อง เข่าฮ้อนๆนี่ครับ ยันแต่กองเข่าเฮีย โอ้ ขมแสบครับคักอีหลีครับพี่น้อง เนี่ย พกดีเนี่ย ขันบ่ขม ขมบ่คักก็กัดมะละใส่อีก <laughs> สดเอาคือเก่าครับพี่น้อง สไตล์บ่าวเชนครับสดครับใหญ่ๆแซ่บๆ อืม อันนี้ก็ตำแจ่วดอกครับพี่น้องบ่แม่นตำถั่วโอ้ จวดอีหลีใส่กับปูดอง อืม อยากหยาบจังหน่อยครับ แต่ว่าก็แซ่บ สำหรับคนมักครับ อืม ฝูงบินต่ำ อืม พริกจากสวนด้านหลังนะครับพี่น้อง เผ็ด จัดมากิโลหนึ่งครับพี่น้องไส้อ่อน ลวกกระแซบคือกันครับเอาไปย่างกะคัก ลวกดีๆเราไปย่างมันจะหอม หอมกินควันไฟจักหน่อย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเชน ลวกจุแจ่วเลยครับ อืม อากาศเมื่อในฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าเลยครับพี่น้องอึ้งตึงอยู่ คำใหญ่หลายกระหยำนั่นแหลก โบ เหงื่อแตกยำยางตายออกแล้วครับพี่น้อง อืม